30 สิงหาคมนี้เตรียมรับเงินโอนรอบ 2 กลุ่มนี้รอเลยเตรียมบัญชีพร้อมเพย์ของท่านให้พร้อมก่อน 8 กันยา เริ่มโอน 14-16 กันยายน 2565 นี้ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะจะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันด้วยนะคะเกาะติดสิทธิประกันสังคมหลังจากที่สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานแจ้งคืนเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 40 ให้กับผู้ประกันตนที่ชำระเงินสมทบเต็มจำนวนในงวดเดือนสิงหาคม 2564 ถึงมกราคม 2565 และงวดเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 2565 สามารถรับเงินคืนในส่วนที่ชำระเกินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนโดยได้มีการโอนเงินคืนรอบแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 8 ถึง 11 สิงหาคม 2565 จำนวน 2 ล้านกว่าราย ทั้งนี้นะคะยังมีผู้ประกันตนมาตรา 40 อีกจำนวน 200,000 กว่ารายที่ยังไม่ได้รับเงินคืนเพราะโอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากสาเหตุนี้นะคะผู้ประกันตนยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนบัญชีปิดไม่มีบัญชีบัญชีติดเงื่อนไขเลขบัญชีไม่ถูกต้องไม่สามารถทำรายการได้เนื่องจากบัญชีไม่เคลื่อนไหวทั้งนี้นะคะขอย้ำให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่มีสิทธิ์จะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารให้เสร็จสิ้นก่อนในวันที่ 8 กันยายนโดยประกันสังคมจะดำเนินการโอนเงินคืนรอบที่ 2 ให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่โอนเงินรอบแรกไม่ผ่านในวันที่ 14 ถึง 16 กันยายนนี้โดยโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ